โอ้ มื้อนี้ป๋ามาครับผม ป๋าเอาปลามาให้ ปลาหว้าหน้านอ เบิ่ง เอาลงมานี่ก่อน สิโดดเบิ่ง เอาลงใส่นี่ เอาลงนี่ก่อน
ถืกมองไหลหำ
ถืกมองไหล อู้ งาม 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 แล้วมันปล่อยใส่นี่ละก่อน
โอ้ เปียกเบิด บ่ได้ไปสิไข่แล้ว โอ้ย เขาสิว่าเย็นซื่อ
เออ โอ้ โอ้ พี่น้อง งาม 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 อื้อหือ ประมาณโล ประมาณโลกว่านะนี่
พ่อใหญ่เจเอามาให้ว่า
โอ้ย ปลาสวย สวย สวย งามครับ งามครับตัวนี้ ปลาหว้าหน้านอครับ เร่งด่วนเลย สวยๆ ครับ เดี๋ยวผมเอาลงตู้ใหญ่ดีกว่า
ผมไหลที่หำ
ครับผม เพราะว่าถืกมองไหลมา
โอ้ย เจ้าคือว่า โอ้ย บ่ได้บอกกับน้องเลยล่ะ เจ้าสิยังเขาข่อยว่า
เออ เดี๋ยว
เอ้ย งามหลาย งาม
เดี๋ยวเอาอุ้มไปใส่ตู้ใหญ่ ขออนุญาตนะครับเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นเข้าอะไร
ปุ๊บ เดี๋ยวกล้องลงไป เอาลงตู้ก่อน โอ้